หักนิดนึง
ไม่เป็นไรลูก
ถ้าฝนหักอีกก็คงหักโอเค
หนูไม่ต้องกดสิลูก เนี่ยฝึกเขียนบ้างเนาะ
เดี๋ยว
ไหนอ่ะ
แต่ยังไม่เสร็จที
ครับ
ต้องอีก
จ้า ไหนลองเขียนดูดีๆ
ตรงนี้อ่ะตรงนี้ก่อนไหม
จ้าแล้วแต่ลูกนะ
ลองสร้างบ้านให้พี่หมีแล้วก็ระบายสีใช่ไหมครับ
จ้า
โอเคลูกไม่ทำจะไม่ทำให้หมาเสียใจนะ
เอ้ยมาม่าเสียใจเรื่องอะไรอะลูก
แป๊บนึงขอทำหลังคา
ทำไมน้องจับเป็นสองอะนะเหมือนที่มาม่าสอนนะลูก
เดดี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 
มาม่าสอนน้องจับเป็นสองไงครับ
มาม่าช่วยไม่ได้เหรอครับ
ช่วยอะไรเหรอครับ
ช่วยลูกทำไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ของหนูหนูต้องทำเองลูก
เย้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้ลงสีพี่ต้นไม้แล้ว ไม่ต้องกดแรงๆลูก
ยังลงไม่เสร็จที
ครับก็ลงไปเลยใครว่าอะไรลูก
แต่ ลงแบบนี้
อืม
นะมีใครที่กลัวยักษ์เขียวบ้างพอพูดถึงสีเขียวมีใครที่กลัวยักษ์เขียวบ้างครับ
ไม่มีหรอกครับ มาม่าสิครับกลัวตัวใหญ่
โอ้ย
สวย
แป๊บนึง ยังไม่เสร็จ
ไม่ต้องรีบลูก ใจเย็นๆครับเวลาลงสีเนี่ยการที่จะเป็นจิตรกรนะเราต้องใจเย็นๆเวลาวาดรูประบายสีเนี่ยเราจะต้องใจเย็นๆมีสมาธิใจเย็นๆไม่ต้องไปรีบกับมันลูก ใจครับนี่คือผลงานบ้านต้นไม้ของห่นูไหนหนูมาดูสิ
นี โอ้โห
เอาตั้งลงลูก
เอาล่ะ
ไหนทำไมต้นไม้สีอะไรไหนลูกดู
สีเขียวอันนี้สีน้ำตาลโอ้อันนี้สีทองอันนี้สีทองอันนี้สีทองอันนี้
ทำไมสะพานกับบ้านทำไมสีเดียวกันครับ
สี น้ำ
ทำไมสะพานกับบ้านสีเดียวกันลูก
ไม่รู้ว่านะ
อ้าว
ไม่มีก้อนเมฆเลยเหรอครับลูกจะสร้างก้อนเมฆให้ สวยเลยครับ
ครับ ทำไมบ้านกับ สะพานสีเดียวกันลูก
ก็ไม่รู้นะครับ
อ้าว
ก็สวยๆนะคะ ก็เอาไว้สวยๆนะครับ ก็เอาไว้เหมือนกันนะครับ บ้านเราก็ต้องเป็นแบบนี้
จะเอาสีอะไรนี่สีมีเยอะ สีฟ้าอีก
สีก็บดีแบบ